อืมถ่ายเลย หวัดดีจ้ามาเด้อมาเด้อมากินอันนี้ ปลาหมึกยังก่อลิ้น
หมึกกระดอง
ปลาหมึกกระดอบ่
กระดอง
กระดอ <laughs> ปลาหมึกกระ ปลาหมึกกระดอง <laughs> ว่าพี่โทษโทษพี่น้องปลาหมึกกระดอง
เอาเอาได้คำได้ค
<laughs> อะไรคำได้คำมาเด้อตำบักหุ่งมื้อนี้อันอันอันเล่นตำเบิ่งเด้อพี่น้องเพชรซำใดเบิ่งสีสัน กับปลาเซม่อนเพิ่งมาแต่วัดจ้ะพี่น้อง ตอนไปวัดพี่ไม่บ่ได้ถ่ายอันบ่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 สะดวกพี่น้องกำลัง กำลังเฮ็ดกับข้าวชุกละหุกกันพี่ไม่ก็เลยบ่ได้ถ่ายจ้ะ นี่จ้ะมาเด้อมาเด้อมากินนำกันแซ่บๆข้าวเหนียวฮ้อนๆกำลังนึ่งแล้วบ่
ำข้าวเหนียวฮ้อนๆจ้า
ข้าวเหนียวฮ้อนๆ เห็นบ่พี่น้อง ข้าวเหนียวร้อนๆมากินมากินเล่นมามามานั่ง มึงในตำบักหุ่งโว้ยคักขนาดนี้สร้าง หายง่วงเลย ป๊าดสีคักแทลิ้น เปรี้ยวปากเนี่ยเนาะ อืมกับปลาหมึก ปลาหมึกยังเกาะปลาหมึกกระดอง
กระดอง
กระหมึกกระดอง
ไปอย่าลืมงองู
<laughs> อย่าลืมงองูวะติ นี่แซ่บๆ อืม
เอากินเด้อ
นี่มาบ้านน้องสาวมานี่นี่นี่มาบ้านน้องสาวอีกแล้วพี่น้อง
อืมสวัสดีค่ะ พ้อกันอีกแล้วพี่น้อง
ป้ากันไปวัดลุงมาอีก อืม อืม เอากินกิน
เล่นพ่อมาสู่
กินลิ้น
แล้วสิเมา
จ้า
อืมกินกินกิน กินเลย
ขอแบบ
ข้อแป๊บอันนี้นี่ข้อแป๊บเด้อนี่ร้านนี่ข้อแป๊บอันนี้อันนี้อันนี้ข้อท่องแดง <laughs> อันอันผู้ถือกล้องอยู่นี่ข้อกระทะ <laughs> อิ๊วนี่ ตามด้วยของหวานส้มโอนะคะพี่น้องส้มโอส้มโอหวาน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 รอบนี้
แล้วเอาแล้วเอาให้วัสลินเหลือน้อยเดียว
นี่
มันยังลิ้น
บาย
ใส่ใส่แก้วพี่
แก้วพี่มี่อยู่นี่
ก็นี่ในแก้วโตแม่นบ่
ของของของพี่จูนพี่ของหนูอยู่พี่
บอก
คนละสี
ทีนี้มันเหลือน้อยเดียวอีหลี
อืม
พ่อกระเทินเอาไว้ก็ได้
นี่เด้อมาเด้อมากินน้ำกันแซ่บๆน้ำกันนี่เอากินกินเล่นเอาเขาเอาติ๊บเขา
ก็ ก็สิพากันได้ยกแก้วใหญ่หมู่บ้านนี่พากันเททายลูก
บอก
เทแล้วก็ต้องกิน
แค่อะไรก็ต้องกินวะติ อืมแซ่บ
ข้าวเหนียวฮ้อนๆฮ้อนๆ
ๆอืม
ส่งจะรูดมาให้บ่นะ
แซ่บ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 น้ำกันมาเด้อมาเด้อมากิน
ใส่บ่
มากินน้ำกันเด้อขอบคุณทุกกำลังใจที่ติดตามพี่ใหม่นะคะเอาสามนาทีพ่อ
สี่
สามนาทีพ่อ
อืม
อืมขอบคุณทุกกำลังใจด้วยค่ะเด้อมาเด้อมากินข้าวน้ำกัน นี่แซ่บๆน้ำกันก็สั่นแค่นี้ก็นอบ๊ายบายจ้า